สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม ค่อยๆดูกันไปนะพี่เนาะค่อยๆดูกันไปนะฮะวันนี้มีมาหลากหลายรายการหลากหลายราคากันเลยนะพี่นะ มารับชมกันเลยนะพี่นะรายการที่1เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ อันนี้เป็นรูปภาพพี่รูปภาพหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณเลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณนะพี่ดู หน้าตาหลวงพ่อนะคมชัดดูในเลี่ยมเก่าๆเลยพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ ฮะรูปภาพหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นรูปหลวงปู่ทิมพี่ รูปหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่นี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่สวยๆเลย นี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยพี่เห็นไหมปะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะผมก็400 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นรูปหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่รูปหลวงพ่อเดิมอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกเช่นกันพี่ นะฮะ สวยๆเลยพี่เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่รูปภาพหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาพระเป็นพระลีลาพี่พระลีลากุทุ่งเศรษฐีนะฮะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเต๋นะพี่นะหลวงพ่อเต๋วัดสามงามฮะ รุ่นแรกนะฮะพี่นะ เก่าๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆแรกน่าจะเป็นเนื้อผงว่านหรือเปล่าพี่นี่ น่าจะเป็นปีราวๆ2507พี่ นี่ลีลา กุทุ่งเศรษฐีของหลวงพ่อเต๋พี่หลวงพ่อเต๋ผมดูเป็นหลวงพ่อเต๋วัด สามงามพี่ นี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นพระลีลาทุ่งเศรษฐีเหมือนกันพี่แต่เป็นของอาจารย์สุวรรณนะพี่นะเนื้อทองเหลืองนะพี่นะนี่ ฮะอาจารย์สุวรรณนี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยเลยนะพี่นะองค์นี้สวยเลยพี่ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่นี่ พระลีลาทุ่งเศรษฐีอาจารย์สุวรรณ นะพี่นะนี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทต่อมาเป็นพระเลี่ยงดำพระเลี่ยงนะฮะวัดกู่ดอกแก้วลำพูนนะพี่นะ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ดู เก่าๆเดิมๆนะนี่ เขาเรียกอะไรนะพระเลี่ยงดำพี่ กู่วัดดอนแก้วพี่นี่ เก่าๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเลย นี่ พระเลี่ยงดำนะพี่นะนี่ผมขอ400 บาทเช่นกันพี่400 บาทนะฮะ ต่อมาเป็น พุทธชินราชใบเสมาพี่อันนี้ไม่ทราบที่มานะพี่นะ ชินราชใบเสมาพี่ นี่ฮะเก่าๆเลยนะพี่นี่ เพิ่งได้กันมาใหม่ๆเลยนะพี่นะหลังเรียบๆนะฮะเนื้อ ผงนะพี่นะ นี่ใต้นี้มีต่อโค้ดด้วยพี่ โอ้ นี่เห็นไหมชัดไหมพี่ นี่ ชินราชเสมานะพี่นะนี่ผมขอ400 บาทเช่นกันนะพี่นะ400 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นลูกอมสะกดนะพี่ ต่อโค้ดตัวทอนะพี่นะนี่ด้านหลังจะเป็น อะไรนะด้านหลังนี่จะเป็นเงินไหลมาพี่ นี่ลูกอมสะกดนี่ฮะตัวทอนะพี่นะ เงินไหลมาตัวทอนี่ ของหลวงพ่ออะไรไม่ทราบที่มาจริงๆนี่เงินไหลมา เก่าๆสวยๆเลย เก่าๆสวยๆเลยนะ ลูกอมสะกดต่อโค้ดตัวทอด้านหลังอีกข้างหนึ่งเป็นเงินไหลมานะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ ของหลวงพ่อเลยเนี่ยตัวทอนะเพราะทองสุกก็พี่ นี่ผมขอ400 บาทเช่นกันนะพี่นะ400 บาท ต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงพ่อโตนะฮะวัดเนินสุทธาวาสนะพี่ ผมดูเป็นพระปิดตาหลวงพ่อโตแล้วพี่นะ นี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ลูกศิษย์ลูกหาท่านใดเข้ามาเจอถ้าพูดผิดหลวงพ่อหรือนั่นไปก็ขออภัยด้วยนะพี่นะนี่ แต่ผมดูเป็นหลวงพ่อโตนะฮะวัดเนินสุทาวาส นี่ครับผมขอ400 บาทนะปิดตาหลวงพ่อโตพี่ ต่อมาเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวพี่ปิดตาหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยเก่าๆสวยๆเลยเนื้อผงนี่พี่ สวยเก่าๆเดิมๆเลยนะนี่นะ ปิดตาหลวงพ่อยิ้มพี่ปิดตาหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวพี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทเนาะต่อมาเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะ นี่วัดประดู่ชิมพีพี่ ปกโพนี่เห็นไหม สมเด็จปกโพอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยนะพี่นะนี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยนะพี่ดูยันพี่ นี่ฮะนี่ สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมา อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัดหอหมกครับพี่ พระเนื้อดินอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสเลยนะพี่นะ นี่หลวงพ่อโต วัดห่อหมกกับ2476ครับพี่นี่2476มียันด้านหลังมีเลขด้วยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสพี่ผมดูเป็นหลวงพ่อโตวัดห่อหมกนะพี่นะนี่ผมขอ400 บาทพอ400 บาทพอตอนนี้เป็นพระ พุทธใบมะขามพี่พระพุทธใบมะขามหลังนางกวักพี่พระพุทธใบมะขามหลังนางกวักนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกพี่ดู นี่พระพุทธใบมะขามหลังนางกวักพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยพี่นี่หลังนางกวักพี่ นี่กวักเงินกวักทองกวักยศถาบรรดาศักดิ์ให้พี่ๆเลยนะนี่ท่านใดบูชาไปนี่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับนี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นพระพิมพ์งบน้ำอ้อยนะพี่นะนี่งบน้ำอ้อยพี่ นี่ฮะ สวยๆเลยนี่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่มาที่แน่นอนเช่นกันนะฮะนี่แต่ เป็นพระงบน้ำอ้อยนะพี่นะนี่พิมพ์งบน้ำอ้อยเก่าๆสวยๆเลยนะ ไม่ทราบหลวงพ่อไม่ทราบที่มาที่ชัดเจนนะพี่นะนี่ เพิ่งได้มากันเลยนะพี่นะนี่ผมขอ400 บาทเช่นกันนะพี่นะ400 บาทเนาะ ต่อมาฮะ ต่อมาน่าจะเป็นหลวงพ่อโตวัดกู่วัดชีปะขาวไปพี่ ช่วยดูหน่อยนะพี่เนาะผมได้มาผมก็ ไม่ได้รู้ทุกด้านแหละเนาะทุกองค์ไปนะพี่นะผิดพลาดอาการใดก็ขออภัยด้วยนะพี่นะนี่แต่อันนี้ผมดูเป็น หลวงพ่อโตนะพี่นะนี่ นี่ หลวงพ่อโต กุวัดชีปะขาวไว้พี่นี่กุวัดชีปะขาวนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะผมก็400 บาทเช่นกันนะพี่นะ400 บาทเช่นกันนะฮะ ต่อมาเป็นพระผงพิมพ์จันลอยนะฮะพระผงพิมพ์จันลอยหลวงปู่โตะ นี่พระผงพิมพ์จันลอยหลวงปู่โตะนะพี่นะ นี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นี่ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีพระผงพิมพ์จันลอยพี่ประมาณปีประมาณ18นี่ฮะ18ถึง22นะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ผมขอ500 บาทพอพี่ต่อมานะพระขุนแผนพี่ ขุนแผน เนื้อดิน สวยเก่าๆเลยนะอันนี้ก็ไม่ทราบที่มาที่แน่นอนอีกแล้วนะพี่นะ นี่เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะพี่นะนี่ ท่านใดรู้ก็บอกด้วยนะพี่เนาะเป็นห้องหลวงพ่ออะไรนะพี่นะนี่ พระขุนแผนพี่ขุนแผน จะบอกบ้านกลางก็ไม่น่าจะใช่นะพี่เนาะ นี่ฮะเก่าๆสวยๆเลยส่องสี่เลยนะ สวยๆเดิมๆแล้วก็400 บาทพอพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นสมเด็จ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่นี่ปี14พี่ สมเด็จหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐดูเนื้อหามวลสารพี่นี่ดูสวยมากเลยองค์นี้นะ สวยสวยเลยพี่สวยมากเลยครับนี่ สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่ปี14เก่าๆเลยนะเนื้อหามวลสารเต็มๆเลยพี่ดูนะสวยเลยพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะ500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมานี่ฮะต่อมาเป็นเหรียญสมโภช100 ปีพี่พระนาคปกสองหน้า วัดนาคราชพี่ นี่ เหรียญสมโภช100 ปีพี่เหรียญนี้สวยเลยพี่สวยมากครับนี่สวยมากเลยพี่ ดูนะฮะนี่ มี พญานาค7 ตนนะพี่นะ นี่นาคปกสองหน้านะพี่นะนี่ เก่าๆนี่เหรียญสวยเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่สวยเลย นี่หูเนี่ยดูตาเปล่าจะสวยมากเลยพี่นี่เห็นไหมนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะเหรียญสมโภช100 ปีนะพระนาคปกสองหน้าวัด นาคราชนะหรือวัดสังกะสีนะพี่นะเนี่ยนะผมก็500 บาทพี่500 บาทพอต่อมาเป็นพระยอดธงพี่พระยอดธงเนื้อ ชินตะกั่วนะพี่นะ พระยอดธงเนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยๆเลยพี่ดู นี่ด้านหลังจะขีดอะไรเนี่ยวอบอไหมพี่ นี่ โอบอนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยเนี่ยผมไม่ทราบที่นะพี่นะนี่พี่ดูกันเอานะพี่นะ ได้มานะเพิ่งได้มานี่เก่าๆสวยๆเลยนะด้านหลังจะมีต่อโค้ดอะไรนะวอบอไหมพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญรัชกาลที่5พี่เหรียญรัชกาลที่5ขอบสตางค์นะเหรียญปราบห่อพี่ เหรียญรัชกาลที่5นี่เก่าๆเลย นี่จุฬาลงกรณ์ นี่ สวยๆเลยนะพี่นะดูหน้าตาของปู่นะดูหน้าตาปู่ นี่เป็นเหรียญสตังค์นะพี่นะนี่ขอบสตังค์เหรียญปราบห่อนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยเลยนะเหรียญนี้ก็สวยเลยดูขอบนะฮะ นี่เก่าสวยเดิมเลยพี่นี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาท ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่ นี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เก่าๆสวยๆดูหน้าตาคมชัดมากเลยนะพี่นะ เก่าเลยนะสนิมขึ้นเลยนะพี่นะนี่ดูนะ นี่สวยๆเลยนะเนี่ย วัดช้างให้พี่ นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่ นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อชาพี่หลวงพ่อชานี่ สวยๆเลย วัดหนองป่าพงนะพี่นะหลวงพ่อชา วัดหนองป่าพงนะนี่ เมตตากรุณาอุเบกขามุทิตาพี่ พระโพธิญาณเถระชา นี่เหมือนมีเนื้อเกินตรงชอช้างนะพี่นะเห็นไหมขีดยาวๆลงมาเลย นี่ขอบสวยๆเลยพี่นี่ปี18นะเนื้อเกินผ่าเลข2เลยพี่ดู นะพี่นะนี่เก่าสวยเลยนะพี่นะนี่ คณะศิษย์สร้างถวายนะพี่นะหลวงพ่อชานะนี่ผมดูเป็นเนื้อเงินนะพี่นะผมดูเป็นเนื้อเงินนะพี่นะนี่ผมขอ600 บาทพี่600 บาทตอนนี้เป็นแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูนะพี่นะแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูปี19พี่ นี่ฮะแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูปี19นะพี่นะนี่2519สวยๆเก่าๆเลยพี่ นี่วสกวัดสแกพี่หลวงปู่ดูวัดสแกนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลย นี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทต่อมาเป็นหลวงใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วปวโรวัดกำแพงแสนพี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยต่อโค้ดเนี่ยคมๆเลยพอพึ่งอย่างนี้พี่ชัดๆเลยนะพี่เหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วปวโรนะฮะปี47นะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่ดู สวยเดิมเลยนะพี่นะ เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่นะนี่ผมขอ 500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่หลวงพ่อคง2484พี่ ขอบสตังค์นะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่ นี่ฮะสวยเก่าเลยนะเนื้อทองแดงสวยๆนะเก่าๆเดิมๆหูเชื่อมหัวเชื่อมขอบสตังค์พี่ขีดเนื้อเกินที่สอนี่สอสลาเลข2เลข4ขายาวจมูกโด่งๆเลยพี่เก่าๆสวยๆขอบสตังค์คมๆเลยนะพี่นะ ยัน5สวยๆเลยพี่นี่สวยเก่าเลย เนี่ยสวยเก่าเดิมเลยหลวงพ่อคงไว้ผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญยืนนะเหรียญยืนหลวงพ่อเกษมพี่ เก่าๆสวยๆเหรียญนี้เก่าเลยพี่ดู เหรียญยืนหลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่ มีต่อโค้ดด้วยเห็นไหมพี่ต่อโค้ดนะ เก่ามากเลยนะครับเหรียญนี้เก่ามากเลยนะพี่นะดูนะฮะนี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีนะปีอะไรเนี่ย19วิสาขบูชา32อะไรนะพี่ วัดบ่วงเลี้ยว รุ่นกตัญญูเลยพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆพ่อเกษมนะผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมเช่นกันนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเกษมเช่นกันนี่ ดูหูห่วงพี่เนื้อทองแดงสวยๆหูห่วงสวยๆเลยนะ เหรียญ นี่ฮะกองพันลำปางพี่กองพันลำปางนะพี่นะกองเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะหลวงพ่อเกษมเข้มมะโกปี17นะพี่นะนี่สวยๆนะฮะ เก่าๆเดิมๆไปเลยต่อโค้ดคมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเก่าเดิมเลยฮะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผมขอ500 บาทเช่นกันนะต่อมาเป็นหลวงพ่อท่านเขียววัดหลงมนพี่พ่อท่านเขียววัดหลงมนปี13นะพี่นะ นี่ฮะเนื้อเกินใต้หูมาคมๆชัดๆเลยพี่นี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะยอยักษ์มีขีดนะเห็นไหมพี่บนยอยักษ์มีขีดเนื้อเกินจมูกโด่งๆสวยๆเดิมๆขอบตัดคมๆเลยพี่ วัดหลงมนปี13นะพี่นะกระไหลทองเดิมๆเลยพี่กระไหลทองเดิมๆเนื้อเกินครบๆเลยนี่ดูนะฮะนี่เนื้อเกินคมชัดเลยนะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยพี่นี่สวยเดิมเลยนะผมขอ500 บาทเช่นกันพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อปานฮะวัดบางเฮียพี่หลวงพ่อปานวัดบางเฮียเนื้อทองแดงนะ สวยๆเก่าๆเลยนี่หลวงพ่อปานพี่ดูขีดเนื้อเกินพอพานเลข3เห็นไหมพี่ คมชัดหน้าตาคมๆชัดๆเลยหูเชื่อมห่วงเชื่อมนี่พอพานนี้ก็มีขีดเนื้อเกินขอบกระบอกนะพี่นะ ขอบกระบอกเส้นแตกคมๆชัดๆกันเลยนะพี่นะเส้นแตกคมๆชัดๆ ขอบกระบอกสวยๆเลยหลวงพ่อปานวัดบางเฮียผมก็500 บาทเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรพี่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีหรือเหรียญจตุรพิธพรชัยนะพี่นะ หรือเหรียญจตุรพิธพรชัยพี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นะ นี่มีเลข9นูนๆนะฮะนี่สวยๆเก่าๆอายุ70 ปีพี่หลวงพ่อแพรนี่ขอบตัดเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ สวยเก่าเดิมเลย เหรียญจตุรพิธพรชัยพี่หลวงพ่อแพรพี่ผมขอ500 บาทเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังพี่หลวงพ่อพานรุ่นแรกวัดโป่งกระสังนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยหน้าตาคมชัดเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะ ทองแดงลมดำนะพี่เก่าๆสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่เก่าสวยเดิมเลยปี19นะฮะสวยๆเลยนี่เหรียญสวยมากเลยพี่ดู คมชัดเลยนะฮะตัวหนังสือคมชัดเลยหลวงพ่อพานพี่ผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาพี่ต่อมาไปเหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากพี่นี่2498หลวงพ่อหอมวัดชากหมากพี่นี่ พระชากหมากป่าเลไลพี่นี่สวยดูนี่เส้นขนแมวเห็นไหมพี่เส้นขนแมวคมๆชัดๆหน้าตาคมชัดเลยนะพี่ได้ดูนะฮะนี่สวยเก่าเลยพี่ ดูยันใบพัดนะฮะ2498สวยๆเลยนะเหรียญสวยเลยนะเหรียญนี้นะรูปไข่เล็กๆนะพี่นะเนี่ยผมก็500 บาทเช่นกันนะพี่500 บาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะพี่นะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต2497นะนี่หลวงพ่อ สวยๆเลยพี่เหรียญสวยเลยเหรียญนี้สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อช่วงวะพี่นี่หลวงพ่อช่วงพี่เก่า หน้าตาคมชัดเลยนะกระไหลทองเดิมๆเลยนะพี่นะ กระไหลทองเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่หลวงพ่อแช่มวัดภูเก็ต วัดฉลองภูเก็ตพี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี06ยันตะก้อสวยๆเดิมๆหน้าตาคมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่หลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะเนื้อทองแดงเก่าสวยเดิมจมูกโด่งนะพี่นะ ขอบหลัดเดิมๆเลยแม่ปี06สวยๆเลยนะนี่ ยันตะก้อคมชัดเลยนะพี่นะยันตะก้อคมชัดเลยนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะต่อมาเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแกพี่เนื้อทองแดงนะปี31พี่ พระพรหมปัญโยดูวัดสแกพี่นี่ศรีอยุธยาพี่2531ต่อโค้ดที่หัวเข่านะพี่นะนี่ ตัวองค์มันเหมือนเส้นซ้อนนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆเลยขอบเดิมๆเลยฮะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยพี่ดูยันอักขระยันคมชัดเลยนะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยครับนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทเช่นกันนะต่อมานี่เป็นเหรียญ ชินราชนะฮะเหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่เสมาชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่เนื้อทองแดงนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าสวยเดิมเลยหูเยี่ยนยานเลยนะพี่นะ สวยเดิมอักขระยันคมชัดเลยเนื้อผิวพรรณเรียบตึงนะผิวเหรียญเรียบตึง ขอบตัดเดิมๆเลยนะเขียนชินราชหลวงปู่บุญนะผมขอ500 บาทเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะฮะพิมพ์ตะขอเบ็ดพี่นี่เนื้อทองแดงเก่าสวยเดิม เนี่ย2469นะผิวเหรียญเรียบ ตึงเลยนะพี่นะเก่าสวยเดิมเลยนะขอบเหรียญบางๆนะพี่นะ สวยเก่าเดิมตะขอเบ็ดโค้งๆเนื้อเกินคมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยๆเก่าๆเลยพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาพี่ผมขอ500 บาทแทน500 บาทต่อไปเสมาหลวงปู่ทวด เสมาหลวงปู่ทวดนะครับพอขีดนะพี่นะ กะไหลทองเดิมๆเลยนะเสมาหลวงปู่ทวดดูพี่ดูพี่พี่ดูนะสวยเลยนะพี่ อันนี้สวยเลยองค์นี้สวยเลยพี่ดูขอบตัดพี่นี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่พอขีดพี่ มีขีดที่ตัวพอนะนี่เห็นไหมพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเส้นขนแมวพี่คมๆชัดๆหน้าพระอาจารย์ทิมใหญ่ๆเลยพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่เนาะ500 บาทนี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินพี่เหรียญหลวงพ่อเงินพี่ งานผูกพระศรีมาวัด อะไรเนี่ยพี่ วัดคลองมงคล นี่วัดคลองมงคลปี37พี่ สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินพี่ นี่สวยแน่นอนพี่นี่ดูผิว สวยสวยเดิมๆอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีเลยนะพี่นะนี่ผมก็500 บาทพี่500 บาทนะ ต่อมาเป็นสมเด็จปกโพพี่สมเด็จนาคปกไม่สมเด็จปกโพสมเด็จนาคปกนะ แม่บุญเรือนนะพี่นะมีบุญเรือนนะฮะวัดตาวุฒมีนี่ สมเด็จ นี่ สมเด็จนาคปกแม่บุญเรือนนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยพี่อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยนะนี่แม่บุญเรือนวัดอาวุธนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะดูนะพี่ ดูนะฮะนี่ถูกใจองค์ไหนรักองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรปิดกับเราได้เลยนะครับนี่ เหรียญนาคปกคุณแม่บุญเรือนนะผมขอ500 บาทเช่นกันนะต่อมาเป็นรูปหล่อสังฆจายนะพระสังฆจายอยู่ในเลี่ยมกรอบทองนะพี่นะ นี่อยู่ในเลี่ยมกรอบทองนะพระสังฆจายนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยอยู่ในเลี่ยมกรอบทองน่าจะเป็นทองไบคอนนะพี่นะนี่เชื่อมไม่สวย นี่ ดูเป็นวัดไหนนี่วัดสุทัศน์ไหมพี่ เนี่ยผมไม่ทราบที่มาที่แน่นอนนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอนี่ได้กรอบไปพระไปก็คุ้มแล้วนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทนะ ต่อมาเป็นขุนแผนพี่นี่ขุนแผน นี่สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆเลยขุนแผนแสนสถานพี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่มาที่แน่นอนนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันพี่500 บาทเนาะ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับตลอด24 ชั่วโมงปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ